ในนามของ ฮาดดานะฮะก็ ด้วยความรักด้วยความเคารพของครูไม่ใหญ่นะครับที่ให้ชีวิต กับผมนะครับ และคำสั่งสอนนะครับที่ท่านให้มากับผมนะครับ ตั้งแต่เข้าวัดครั้งแรกแล้วก็อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาโดยตลอดนะครับก็นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาปฏิบัติ นะครับและจนกระทั่ง ได้สำเร็จนะครับ
ยังคงตราตรึงจดจำทุกวันเวลา
และที่สำคัญที่สุดนะครับคำสั่ง สอนและก็โอวาทนะครับ
แม้จะนานเท่าไร
ครูไม่ใหญ่ที่ให้ผมไว้นะครับ ผมก็
ยังคงจำทุกที
จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการที่จะ
เนิ่นนานการพันหลากพันหลายร้อยการทำความดีเมื่อครั้งมีท่านอยู่
ทำตาม คำสั่งของครูไม่ใหญ่ครับ
ยังตราตรึงไม่ลืมท่านนำทางให้ใจใสเย็น ท่านนั้นเป็นผู้คอยแนะนำทุ่มบุญทุ่มใจคงจำเรื่อยมา ให้ลูกนั้นอยู่ในสายบุญ ด้วยการุณตนธรรมผู้คนวิชา หยุดใจนุ่มนวลชุ่มเย็นผ่องใส อยู่ในใจอยู่ในใจ ทุกคำสอนนั้นจำไม่ลืมให้รู้รักบุญทุกๆวันฝึกทำใจผ่องใส อยู่ในใจ ตลอดไป เฝ้ามันเพียรภาวนา ขอพรบุญจงนำหนุนพา ให้ท่านสุขล้นทั้งกายและใจ แม้จะมีมารมากมวลท้าโถมเข้ามา ลูกยังคงทุ่มบุญ มันสร้างความดีเรื่อยไป คำท่านเคยสอนคือพรมงคลที่ล้นดวงใจจะนานนานเท่าไร ลืมใจสุขใสทุกคราท่านนำทางให้ใจใสเย็น ท่านนั้นเป็นผู้คอยแนะนำ ทุ่มบุญทุ่มใจคงจำเรื่อยมา ให้ลูกนั้นอยู่ในสายบุญ ด้วยการุณตนธรรมผู้ของวิชา
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีผู้มีบุญมากทุกท่านทั่วโลก ค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการคุณครูไม่ใหญ่ อินมายฮาร์ท กับกฤทัยจิรกุลเมธาวัฒน์ดำเนินรายการวันนี้ค่ะ ค่ะรายการคุณครูไม่ใหญ่ อินมายฮาร์ท เป็นรายการที่ชวนทุกท่านตรึกระลึกนึกถึงบุญและชวนให้ทุกท่านรำลึกถึงคุณครูไม่ใหญ่ของเรานะคะแล้ววันนี้เราก็ได้เชิญ บุคคลที่อยู่ในวงบุญของเรามาโดยตลอดนะคะบุคคลท่านนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเลยค่ะ ค่ะขอเชิญพบกับพี่แดงค่ะ นายกอบต.คลอง3ของเราค่ะสวัสดีค่ะพี่แดง
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้พี่แดงก็จะมาพูดถึงความประทับใจตั้งแต่วันที่เข้าวัดค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำพี่แดงชื่อจริงว่า ดร.วีรศักดิ์ ฮาร์ดดานะคะ วันนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นท่านดำรงตำแหน่งเป็นนายกอบต.คลอง3ของเรานี่เองนะคะ ค่ะพี่แดงคะอยากจะสอบถามอยากให้พี่แดงช่วยพูดถึงพี่แดงมาวัดได้อย่างไรเข้าวัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ประทับใจอะไรที่มาวัด ค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ พี่เป็นคนต่างจังหวัดเนาะเป็นคน
ค่ะพี่
มาจากหนองคายเมื่อปี 2527 นะครับ
ค่ะ
ก็มาเรียนที่รามคำแหงนะฮะพี่สาวก็เป็นพยาบาลก็เลยชวนเข้ามาวัดนะฮะพอมาวัดเสร็จเรียบร้อยก็เห็นโอ้วัดทำไมเรียบร้อยจังเลยอะไรต่างๆนะ
อืม
หลวงพ่อก็เสียงเพราะเพราะเวลานำนั่งสมาธิต่างๆทั้งหมดนะที่สำคัญที่สุดได้ทานข้าวฟรีด้วยที่สำคัญที่สุดนะมันก็เลยติดมาพอเราได้ทานข้าวได้อยู่ที่ตรงนั้น
ค่ะ
ก็มีรุ่นพี่ที่รามคำแหงก็บอกว่าถ้างั้นเราก็มาช่วยรับบุญ ตอนรับบุญเราก็ไม่รู้ว่ารับบุญคืออะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของวัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เลยอยู่ในใจจากนั้นก็เลยมาบวชธรรมทายาทรุ่น
ค่ะ อืม
13นะฮะพอบวชธรรมทายาทแล้วก็เลยพอศึกออกมาก็เลยเข้ามาอยู่ในวัดนะฮะพอ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามาอยู่ในวัดก็ได้เจอคุณยายบ้างได้เจอหลวงพ่อธรรมะได้เจอหลวงพ่อแต่ได้เจอโอ้โหศรีราชรสแต่ละรูปแต่ละคนนะโอ้โหดีๆมากๆแล้วก็มีสิ่งดีๆทั้งหมดเลยนะครับทำให้ใจนี่นะมันอยู่ในบุญตลอดเลยนะกลับไปบ้านใจมันอยู่มันเกิดความสุขอะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้ว
ซึ่งเราไม่เคยมีลักษณะนี้มาก่อนเลยทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม ค่ะพี่
ก็เลยตั้งเป้าบอกว่า เรามาวัดนี้ถูกต้องแล้วก็เลยมาช่วยวัดศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จนกระทั่งเรียนจบนะฮะ
ค่ะ เรียนจบเลยค่ะ
เรียนจบก็เลยมา ภาวนามาเป็นอุบาสกอยู่ที่วัดนะฮะพอเรียนจบแล้วนะแล้วพอเข้ามาปั๊บนี่นะเนื่องจากว่าหลวงพ่อท่านก็บอกว่า
ค่ะ อืมค่ะ
ฮัดดานะ หน้าที่ของแต่ละคนนะมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะหน้าที่ของฮาดดามาที่ตรงนี้มันอาจจะเป็นหน้าที่อย่างนี้
ค่ะ
นะอาจจะทำหน้าที่หยาบนะ
ค่ะ
เราก็ชอบนั่งสมาธิด้วยนะแต่พอหลวงพ่อบอกว่าหน้าที่มันไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละคนมันทำหน้าที่นี้มาหลายภพหลายชาติแล้วอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ก็ทำเรื่องหยาบๆมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี27 28มาถึง30นะครับทำเรื่องนี้
อืม
เดี๋ยวก็ไปเข้าขึ้นศาลบ้างเดี๋ยวก็ไปที่โรงพักบ้างเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ไปทั่วประเทศทั้งหมดเลยนะฮะก็ทำงานลักษณะนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งท่านบอกว่าเนี่ย กลัวว่าเราท้อ
ค่ะ
เพราะว่าแรกๆเข้ามาวัดนี่โอ้โหมันอยู่ในบุญนะ
ค่ะ
พอทำยามหยาบหยาบเข้าหยาบเข้านะมันก็บุญบ้างอะไรบ้างอะไรมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็เลยนะฮะ
ใช่
แล้วก็ ด้วยความ ที่ เชื่อมั่น
ค่ะ
ในครูบาอาจารย์
ค่ะ
นะฮะก็ท่านให้ทำอะไรเราก็ทำตลอดโดยที่ไม่มีง้อแม้ไม่มีเงื่อนไขท่านให้ทำอะไรทำตลอดเพราะคิดว่าสิ่งที่ให้ทำนั้นมันเป็นบุญกุศลทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะเป็นการสร้างบุญสร้างบารมีทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะพี่
บางทีนะอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงครูไม่เล็กนะเราเข้าวัดมาก็โดนท่านด่าโดนท่านว่ามาโอ้โหด่าจนไม่รู้จะอะไรต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
จนเห็นท่านแล้วต้องเดินหนีเดินนะจนกระทั่ง เชื่อไหมฮะ ท่านเรียกไปที่อาสมบัณฑิต
ค่ะ
ท่านบอกว่าอย่างนี้ไอ้แดงเอ้ย ถ้าหลวงพ่อไม่รักเองนะหลวงพ่อไม่ด่าเองหรอกเราก็บอกว่าโอ้หลวงพ่อครับ
อืม
กว่าจะรู้ว่าหลวงพ่อรักต้องใช้เวลา10 ปีเลยเหรอครับหลวงพ่ออย่างเงี้ยนี่
ค่ะ
กว่าจะรู้หลวงพ่อรัก
ค่ะ
ต้อง10 ปีนะอันนี้คือครูไม่เล็กนะ
อืม ค่ะ
ส่วนครูไม่ใหญ่เนี่ยไปหาท่านนั้นจะเบิกบานมากเลยท่านจะชมท่านจะอะไรต่างๆทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะ รู้สึกแล้วก็ มีท่านให้ข้อคิดให้อะไรต่างๆท่านในการสอนในการเข้าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหรู้สึกประทับใจท่านมากๆเลยท่านสอนเราแม้แต่การนั่งคุยกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอนเราแม้แต่จะพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสอนเราแม้แต่ว่า
ค่ะ
แล้วไปพูดอย่างไรกับผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ท่านให้เราไปหาใครรู้ป่ะ
หาใครคะ
หานายกรัฐมนตรี
อืมค่ะ
ไปหา ท่านนายกชวนนะไปหาผบ.ทบ.ไปหารัฐมนตรีท่านมนตรีนี่โอ้ไปหาหมดทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องมาเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงแล้วท่านครับเป็นยังไงเพราะท่านบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ฮาร์ดดานะเราต้องไปนะไปหาใครแล้วนะถ้าเขามองเรา แล้วเขาจะไม่มองเราคนเดียวนะเขาจะมองย้อนกลับมาถึงหลวงพ่อว่า
ค่ะ
เราเป็นอย่างไร
ค่ะ
เราต้องไปอย่างอ่อนน้อมถ่อมตัวโอ้ท่านสอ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 นมาโดยตลอดนี่ก็คือความประทับใจของท่านมาโดยตลอดนะครับนี่คือเรื่องหยาบๆแต่ในส่วนเรื่องละเอียดนั้นนะ
อืม ค่ะ
ท่านเคยบอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่เรา
ค่ะ
ทำงานหยาบมากๆครับมันต้องเสี่ยงตายอะ
ค่ะ
เสี่ยงตายเสี่ยงอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยท่านก็บอกว่าฮัดดา
ค่ะ
ฮาดดาต้องอยู่ในบุญนะ
ค่ะ
ฮาดดาอยู่ที่ไหนหลวงพ่ออยู่ตรงนั้นแหละ ท่านบอกโอ้
สาธุ
ท่านก็เลยท่านพูดอย่างนี้ทำให้เรา
ค่ะ
มีกำลังใจขึ้นมากขึ้นพอเกิดปัญหาเกิดอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย เราก็ต้องนึกถึงบุญอย่างเดียว
ค่ะพี่
ท่านถึงบอกว่าถ้าเกิดปัญหาแสดงว่าบุญเราน้อย
ค่ะ
นะ ก็ต้องนั่งสมาธินะครับ
อืมค่ะ
อย่างเช่นมาเนี่ย การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยปกติจะไม่มีคนคู่แข่งนะ
ค่ะ
มาประมาณ20กว่าปีแต่ช่วงนี้คู่แข่งรู้สึกมันเยอะแสดงว่าบุญเรามันน้อยนะ
ค่ะ
ก็เลยภาวนาบอกว่าเอาละนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งสมาธินะวันละ2
อืม
ชั่วโมงครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุ
นี่ก็กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อว่าผมจะทำให้ได้
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
นะผมจะทำให้ได้อย่างน้อยที่สุดก่อนนอนตื่นผมนอนตื่นตีห้านั่งถึง6 โมงเช้านะและก่อนนอนก็ประมาณ1
ค่ะ
ชั่วโมงก็นั่งอยู่ตอนและมีเวลาไหนก็เปิด YouTube ของหลวงพ่อเปิดโอวาทของหลวงพ่อในสมัยอดีตต่างๆยิ่งได้ฟังนะที่เนี่ย ซูมของหลวงพ่อนะเนาะ
ค่ะยังไงคะสูตรของหลวงพ่อ
ซูมหลวงพ่อประวัติของหลวงพ่อฟังแล้วโอ้โหมันนึกถึงหนึ่งในอดีตนะ
ค่ะ อืม
นึกถึงในอดีตที่เคยปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อไง
ยังไงคะ ค่ะตอนไหนคะ
ปฏิธรรมโอ้ที่ดอยปุยนู่นนะ
ดอยอ๋อดอยสุเทพดอยปุยค่ะ
ดอยสุเทพนะนึกถึงตรงนั้นโอ้โหมันทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตรงนั้นมันมีความสุขอะ
ค่ะพี่
นะเนี่ยก็รู้สึกประทับใจ
ยังไงคะช่วงนั้นได้
ช่วงนั้นแบบนั่งสมาธิได้ดีก็ดีมากเลย
ค่ะ
คือด้วยความตื่นเต้นนะ
ค่ะพี่
เวลาการนั่งสมาธิตอนที่อยู่หนองปุยมันก็จะมีห้องนี่เขาว่าห้องสำหรับคนที่นั่งสมาธิได้ธรรมกายได้อะไรใช่ไหม
ได้ ค่ะ
เราก็มีความมั่นใจนะว่าเราได้แน่นอนนะพอเข้าไปนั่งเนี่ยมืดตึ๊บเลย
<laughs> ค่ะ
โอ้โห
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอย่างไรมันก็ตื่นเต้นดีมันก็ตื่นเต้นอย่างเพราะหลวงพ่อนั่งอยู่นี่เรานั่งอยู่ตรงนี้ไงใช่ไหมมันก็ตื่นเต้นดี
ตื่นเต้น ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ
นะมันตื่นเต้นแล้วมันก็ ออกมา
<laughs> ออกมาออก้
ต องออกมาแต่ก็โอ้โหมีความสุขมากๆเลยตอนนั้นนะฮะแล้วก็เคย
ค่ะ ค่ะ
ไปต่างจังหวัดกับท่านไปอะไรต่างกับท่านทั้งหมดเนี่ยคือเราเนี่ย คือพยายามที่เรารู้ว่าท่านเนี่ยเนื่องจากว่า ท่านมีสุขภาพนะท่านเกี่ยวเรื่องสุขภาพเรื่องอาหารเรื่องอะไรต่างๆนะท่านก็พยายามที่จะมีสุนทรีในการรับประทานอาหารอะไรต่างๆเราก็จะมีเรื่องอะไรต่างๆมาเล่าให้ท่านฟังท่านก็จะหัวเราะอะไรเหมือนเราเป็นตลกหลวงอะนะฮะก็สร้างบรรยากาศให้ท่านท่านก็รับประทานอาหารไปแต่ว่าดูอาหารของท่านเนี่ยโอ้โหนะมันน่าทานมากเลยนะอาหารของท่านทั้งหมดนี่แต่พอเราหยิบไปทานพอท่านทานเสร็จแล้วพอหยิบไปแล้วโอ้โหทำไมมันจืดสนิทขนาดนี้เลยเนี่ยท่านก็ทานไปท่านบอกว่าเพื่อเอาร่างกายตรงนี้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มาสร้างบารมีให้มันมีกำลังในการที่จะมาสร้างบุญสร้างบารมีนะคุมบุญให้กับพวกเราอ่ะ
ค่ะพี่
เนี่ย ท่านทรมานมากๆเลยหลวงพ่อนะฮะท่านทรมานมากๆเลยที่อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
นะและไปอยู่ในห้องของท่านท่านไม่มีอะไรสักอย่างในห้องของท่านทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
มีแต่ห้องมีแต่เก้าอี้มีแต่โต๊ะแล้วก็มีที่เขียนหนังสือแค่นั้นเอง
แล้วก็ผ้าสามผืน
นอกนั้นไม่มีอะไร มีแค่ผ้าสามผืนมีอะไรทั้งหมดเลยที่คนบอกว่าโอ้โหของหลวงพ่ออยู่แบบราชาอยู่ไปนั้นลองมาดูของจริงแต่มันไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันเลยค่ะ
นะฮะไม่ใช่ที่เขาพูดเลยทั้งหมดเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรานี่อยู่กับท่านทั้งหมดท่านก็เวลาท่านบอกว่าเนี่ย เงินนะท่านบอกว่าท่านนี่เป็นเศรษฐีเงินผ่าน
ค่ะ
ท่านไม่รู้เลยแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์อะไรมันเป็นอย่างไรท่านยังไม่รู้เลยหน้าตาเป็นอย่างไรท่านไม่รู้เลย
หน้าตาเป็นยังไง ค่ะ
ท่านแค่เป็นเศรษฐีเงินผ่าน
เพราะท่านไม่เคยจับเงินเหล่านั้นเลย
ท่านไม่เคยจับเงินไม่เคยอะไรทั้งหมดเลยเนี่ยดังนั้น
ค่ะ ค่ะพี่
และอาหารท่านก็ฉันอยู่แค่นั้น
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะของท่านเนี่ยมีแต่ธรรมะล้วนๆเลย
ค่ะ
และเวลาที่ท่านจะมีสมัยก่อนนะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมากราบหลวงพ่อเนาะ
ค่ะ
มีผู้ว่าบ้างมีอะไรบ้างท่านบอกว่าให้ฮาร์ดดาเข้ามาด้วยนะเพราะหลวงพ่อไม่คุ้นเคยกับเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะเราก็ต้องเข้ามาแล้วก็ต้องมาคุยให้หลวงพ่อท่านฟังว่าท่านเป็นอย่างคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปอะไรต่างอย่างนี้
อืม ค่ะ
นะแต่ถ้า ในวงเล็บถ้าเป็นไปได้ท่านก็อยากจะ ท่านถนัดในการที่จะ หยุดแต่นิ่งอย่างเดียวนะเราก็พยายามที่จะให้ท่าน
ค่ะ
คือจะไม่รบกวนท่านนะในการที่จะพาผู้หลักผู้ใหญ่จะใหญ่ขนาดไหนก็จะไม่รบกวนท่าน
ค่ะ พี่แดงก็ถือโอกาสต้อนรับเองใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่ก็ต้อนรับเองบางทีนะที่อยู่
ค่ะ
คนผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ก็มา คนไหนที่ขึ้นมาในตำแหน่งก็จะมาสอบประวัติเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้ท่านก็เลยบอกว่าให้ทำแฟ้มประวัติไว้เลยว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้คนก่อนเขาก็มาตรวจอย่างนี้คนนี้ก็มาตรวจอย่างนี้โดยเฉพาะใต้ถุนโบสถ์นะก็พาผู้หลักผู้ใหญ่มาดูตลอดเลยมันก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยไง
ค่ะ อืม ดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
นะ ดูแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ
คือทุกสิ่งอย่างมันก็ มันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกต่างๆทั้งหมดนี่นะก็
ค่ะอือฮึ
เกรงใจท่านเห็นใจท่านมาโดยตลอดนะฮะ
ค่ะ
คือบางทีเราก็เห็นกิจวัตรประจำวันของท่านแต่ละอย่างนะสงสารท่านมากๆเลยนะ
ค่ะ
เวลา เจ้าภาพแต่ละคนก็อยากจะไปกราบท่านกราบท่านนะบางทีนะก็ต้องเห็นใจทั้งสุขภาพทั้งอะไรต่างๆ
ค่ะ
ท่านอยากจะหยุดอยากจะนิ่งนะ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้บุญเต็มที่ไง
ค่ะพี่
นะฮะสมัยนั้นก็เนี่ย
ค่ะแล้วพี่แดงเข้าวัดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ร่วม40ปี
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ แล้วก็เนี่ยก็ออกก็มาเป็นนายกอบตท่านก็บอกว่าให้ไปเอานายกมาเนี่ยแล้วก็พอท่านบอกว่าให้ไปเอานายกมาท่านบอกว่าเนี่ยให้ฮาดดาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นนายกเพื่อจะดูแลวัดดูแลหลวงพ่ออยู่ตรงนี้อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าไปไหนการเมืองใหญ่ๆไม่ต้องไปทำให้ทำอย่างนี้ทั้งหมดเลยก็เลยนะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดไปลักษณะอย่างนี้
ค่ะ ค่ะพี่
นะฮะแล้วก็สิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคำพูดหรือ
และหลักธรรมคำสอนที่พี่แดงเข้าวัดมาแล้วนำไปปฏิบัติใช้ให้เกิดผล
ก็คือเนี่ยก็คือบุญนี่แหละคือหลักธรรมคำสอนก็ว่าบุญเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขบุญเป็นบ่อกแห่งความสำเร็จอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่นะ
ค่ะ ความสุข ค่ะ
ปัญหามันเกิดเยอะแสดงบุญเรามันน้อยเราก็ต้องเติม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 บุญเติมบารมีซึ่งครูบาอาจารย์เขาท่านคุมบุญให้เราอยู่แล้วท่านแล้วก็ข้อคิดอย่างหนึ่งว่าในช่วงนี้นะในช่วงที่ครูบาอาจารย์ที่เรายังอยู่ยังดูแลเราอยู่เนี่ยเราต้องตักตวงบุญให้เต็มที่นะฮะเพราะท่านดูแลท่านคุมบุญให้เราอยู่แต่เมื่อไหร่ถ้าครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยนะฮะ
น้อย ต้องเติม เติมบุญ ค่ะ ค่ะ
ท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยนะเราจะได้มีที่พึ่งต่อไป นะฮะตอนนี้ท่านยังอยู่เราต้องทำหน้าที่ของเราหนึ่งทำเต็มที่สองก็ต้องทำตามคำสั่งสอนที่ท่านให้หลักธรรมไว้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับพยายามทำโดยการทำหยุดจำนิ่งนั่นแหละ
ค่ะ แล้ว ทำหยุดทำนิ่งอ๋อการเติมบุญของพี่แดงก็คือว่า
ครับ การหยุดเติมหมุดเติม
ปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยรองใช่ไหมคะแต่ปัจจัยหลักก็คือการนั่งสมาธิ
ใช่ การนั่งสมาธิส่วนการทำบุญทำอะไรต่างๆนายกก็ทำอยู่แล้วเวลามี
ค่ะ
บุญอะไรที่
ใช
จะบุญวันเกิดก็จะไปถวายท่าน
่ ค่ะ
บุญสำคัญสำคัญก็จะต้องทำตลอดทำตลอดทำตลอดนะทำตลอดอันนี้คือทำบุญหยาบๆซึ่งมันทำได้อยู่แล้วแต่บุญละเอียดนี่นะ
ทำตลอด ค่ะอืม ค่ะ อืม
มันจะต้องทำด้วยตัวเองครับไม่มีใครที่จะทำได้หลวงพ่อตาบอกว่าไม่มีใครช่วยเองได้นะ
ต้องทำได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ อืม ค่ะ
เองต้องช่วยเองตัวเองทั้งหมดเลย
เรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
นะฮะ ตนเป็นที่พึ่งของตนหลวงพ่อนั่นก็จะช่วยเองไม่ได้
ค่ะพี่ ค่ะ
เองต้องช่วยตัวเองใช่ไหม
อืมค่ะ
บุ ญเองต้องเติมเองอ่ะไม่ใครจะเติมให้ได้ไง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะใจของเรานะ บุญเกิดจากที่อยู่ศูนย์กลางถ้าใจออกนอกจากศูนย์กลางกายแล้วใครจะไปเติมให้
ค่ะ
นี่ลักษณะอย่างนี้
ใช่ ไม่มีใครสามารถช่วยใครได้เลยนอกจากตัวเราช่วยตัวเราเองได้
ไม่มีสามารถช่วยได้ทั้งหมดเลย ใช่ ท่านอยากจะช่วยเราเต็มที่พยายามช่วยเต็มที่ผู้เลี้ยงผู้รักษาก็อยากจะช่วยเราเต็มที่แต่เราไม่ช่วยตัวเองเลยล่ะ
ค่ะพี่ ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ค่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่เรา คิดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะพี่
นะฮะดังนั้นปัญหาเยอะแสดงว่าบุญน้อย
บุญน้อย
นะฮะปัญหาน้อยบุญเยอะ
ปัญหาน้อยบุญเยอะ
แค่นั้นเองนะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเนี่ยช่วงนี้ ก็จะทำอยู่ทำยิ่งมากๆหน่อย
ค่ะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ
นะฮะ
โควิด
ใช่ยิ่งโควิดตรงนี้คือซึ่งโควิดนี่เราก็ต้องมองถ้ามองตามหลักธรรมทั้งหมดนะก็คือว่าเนี่ยบุญของประเทศชาติบุญของผู้นำทั้งหมดเนี่ยนะมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันเกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องยิ่งทำอยู่ทำนิ่งเรามั่นใจว่าครูบาอาจารย์ของเราก็ต้องแก้ไขอันนี้อยู่แล้วทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ต้องช่วยอย่างน้อยที่สุดเป็นส่วนหนึ่งส่วนนิดหนึ่งนะเป็นเล่มเทียนเล่มหนึ่งที่จะไปรวมกันเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตของโควิดตรงนี้ให้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลายๆเล่มก็เยอะดวงหลายๆดวงก็เป็นล้านเป็นแสนเป็นล้านดวง
เยอะๆดวงครับ ก็เป็นล้านเป็นแสนดวงนะเหมือนซูมไง
ค่ะ
ใช่ไหมซูมหลายๆซูมออกมาโอ้โหนายกเห็นแล้วยังขนลุกเลย
ใช่ไหมคะ
นะเห็นอยู่ตรงไอ้เนี่ยที่ ธรรมกายเจดีย์เนาะ
ลานลานธรรม
ลานธรรมโอ้โห
ค่ะโอ้
ขนาดนี้เลยเป็นล้านซูมอย่างเงี้ยนี่แหละครับสิ่งที่จะช่วยเหลือสังคมประเทศชาติชาวโลกได้มันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องรวมใจกันลักษณะอย่างนี้
เป็นล้านซูม ไม่ ค่ะ ใช่ไหมคะ
เนี่ย
ทุกคนต้องช่วยกันไม่ใช่แค่เพียงให้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าช่วยพวกเราก็เป็นสาธุชนคนธรรมดาก็สามารถที่จะช่วยตรงนี้
ครับ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ เอาคนที่อยู่ในวัดธรรมกายทั้งหมดเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศทั้งหมดนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทุกคนเอาใจเป็นหนึ่งเอาใจเป็นหนึ่งนะ
ค่ะ
รวมใจกันเป็นหนึ่งว่าไงว่าตามกันพระครูมาใหญ่บอกว่าทำอย่างนี้สำเร็จก็ต้องทำสำเร็จบอกถ้าอย่างนี้ต้องทำต้องทำ นะฮะ
ค่ะ
เพราะเรามาคิดดูอย่างเงี้ยไอ้เราเนี่ยมันก็เหมือนกับ ลูกดื้อเนาะ
ค่ะ
ดื้อบ้าง
ดื้อยังไงคะ
ดื้อบ้างก็คือว่า คือท่านบอกว่าอย่างเงี้ยท่านบอกว่าเนี่ย ท่านเห็นอยู่แล้วว่าทำอย่างนี้มันจะสำเร็จ เนี่ยท่านมองแล้วสำเร็จแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากจะทำไม่อยากกันนะไม่อยากอย่างเนี้ยมันน่าตีไหมล่ะ
อืม น่าตีค่ะ
มันน่าตีเนาะใช่ไหม
เพราะท่านก็พูดมาแล้วว่าให้ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้มันจะสำเร็จไงไอ้เรามันก็ดื้อใช่ไหมมันเราเป็นลูกดื้อไงนะ
ใช่ <chuckles>
พอจะโดนตีหน่อยก็ทำมันก็ขยับขยับขยับไปนี่แทนที่จะบอกว่าท่านบอกทำตรงนี้เพราะท่านมองว่าเส้นทางความสำเร็จมันเกิดขึ้นมาแล้วถ้ารวมกันอย่างนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
มันไปถึงเป้าหมายอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะอืมค่ะ
แน่นอนใช่ไหมแต่ไอ้เรามันดื้อใช่ไหมลูกมันดื้อไง
ค่ะ
ใช่ไหมมันก็ทำบ้างไม่ทำบ้างไง
ตอนนี้เลิกดื้อแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้จะพยายามเลิกดื้อ
<laughs> สาธุ
นะนี่ตอนนี้ก็เนี่ยพอมันเกิดปัญหาเยอะๆขึ้นมาทั้งหมดดี
ค่ะ
มันก็รู้แล้วว่า บุญมันน้อยอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องทำตามที่ท่านบอกอ่ะ
ค่ะ จริงจริงแล้วก็สูตรสำเร็จของท่านนะมีอยู่แล้วใช่ไหมคะขอเพียงให้ลูกๆทุกคนน่ะยิ่งพี่นายกด้วยยิ่งต้องทำหนัก
มีอยู่แล้วไง ทำ ต้องทำต้องทำ
ทำอย่างยิ่งยวดเลยทำให้ได้มาก
คุณจะไปทำหยาบทำอะไรอะไรต่างๆทั้งหมดนะแต่ถ้าตรงนี้
ค่ะ
ไม่ทำนะจบ
ค่ะ
นะเพราะสูตรสำเร็จมันมีอยู่แล้วก็คือว่าอยู่ตรงนี้ไง
มีอยู่แล้ว ค่ะ
ใช่ไหมความสุขความสำเร็จท่านบอกว่ามันอยู่ตรงนี้
อยู่ที่ศูนย์กลางกายของทุกคน
อยู่ที่ศูนย์กลางตรงนี้
ค่ะ
ท่านจะก้าวไปตรงนู้นต่อให้คุณไปทำอะไรปัญหามันก็เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ถ้าคุณสำเร็จนะอย่างที่สโลแกนของพี่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ความสำเร็จ ที่ อยู่แค่เอื้อมนี้นะนึกว่าไกล
ค่ะ
แต่ความสำเร็จอยู่ที่ใจเนี่ยไม่ต้องเอื้อมไง
ค่ะ ใกล้ๆเอง
นะมันสำเร็จแล้วไงพอนึกมามันสำเร็จเลยแต่ถ้าเอื้อมยังไกลนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไกลค่ะ
แต่พวกเรานี่ชอบเอื้อมไง
นั่นน่ะสิ <chuckles> ค่ะพี่
นะชอบใช้หยาบไง
ค่ะ
นะแต่จริงๆมันต้องใช้ละเอียดก่อนแล้วก็หยาบตามไปแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องเอื้อมเลยค่ะ
นี่แหละ ไม่ต้องอื่นนี่คือหลักธรรมคือที่
เออ ง่ายๆ easy easy เลยค่ะ
ง่ายๆทั้งหมดเลยแต่เวลากระทำเนี่ยมันก็ มันต้อง
อืม
สร้างกำลังใจเยอะพอสมควรนะพูดมันง่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่พอเวลาทำเนี่ยโอ้โหนะ
เนาะแล้วเวลาด้วยแล้วอย่างพี่นายกก็ได้รับ
มันก็ ใช่ใช่ใช่ แล้วเราส่วนใหญ่ก็มีข้ออ้างมาด้วย
ค่ะ
ชอบอ้างนู่นเดี๋ยวชอบอ้างนี่โอ้ยเมื่อยเว้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอดูนั่นเดี๋ยวขอนี่มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ค่ะพี่ค่ะ
แต่ของครูไม่ใหญ่นะท่านไม่มีเวลา
ค่ะ
24 น.ของท่านอยู่ตรงนี้ตลอด
อยู่ในสมาธิตลอด
ท่านอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับที่อยู่กับท่านมาทั้งหมดนะ
ค่ะ ค่ะ
สังเกตนะท่านเวลาท่านคุยกับเราท่านก็อย่างนี้คือ24 น.ท่านจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
ค่ะ
นะยิ่งไปดูประวัติของท่าน
ยังไงคะ
ท่านเล่าประวัติของท่านว่า
ค่ะ
ท่านอยู่กับยาย ท่านเรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ค่ะ
ท่านเดินไปนะใจนึกนึกเดี๋ยวพอนั่งรถตรงนี้โอ้ ถึงเกษตรพอหลับตาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยถึงอนุสาวรีย์พอหลับตาอีกปุ๊บถึงสวนพลูพอเดินเข้าไปปุ๊บถึงยายอย่างเงี้ย ดังนั้นท่าน
ทุกอนุวินาที
ทุกนาทีท่านครับปุ๊บปุ๊บบางทีเดินไปท่านบอกว่าท่านเดินไปนี่ปุ๊บเนี่ยเดินผ่านมาก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครท่านยังไม่รู้เลยเพราะท่านอยู่ข้างในโดยตลอดไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อืม
ดังนั้นตั้งแต่ท่านทำเนี่ยท่านตั้งแต่ท่านเป็นนิสิตนักศึกษาและปัจจุบันนี้ท่านยิ่งทำอย่างเชี่ยวชาญมากขึ้นดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านทำเป็นตัวอย่างอยู่แล้วเราเนี่ยมันจะต้องตามท่านดูฟังประวัติท่านเมื่อวาน2
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ฟังประวัติของท่านเนี่ยโอ้โหรู้สึกมีความสุขมากเลย
ค่ะยังไงคะ มีความสุขมากค่ะ
มีความสุขมากๆเลย
ค่ะเพราะก็ รายการเราก็เหมาะเลยที่พี่นายกออกมาตึกระลึกนึกถึงบุญแล้วก็ได้ทวนแล้วก็ได้
ครับ
พูดแล้วเราก็นำไปปรับใช้ใช่ไหมคะเพราะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้เนี่ยช่วงเวลานี้ค่ะอยากให้พี่นายกเนี่ยอยากจะฝากอะไรถึงคุณครูไม่ใหญ่ของเราบ้างค่ะ
ก็ ในนามของ ฮาดดานะฮะก็ ด้วยความรักด้วยความเคารพของครูไม่ใหญ่นะครับที่ให้ชีวิตกับผมนะครับและคำสั่งสอนนะครับที่ท่านให้มากับผมนะครับ ตั้งแต่เข้าวัดครั้งแรกแล้วก็อยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาโดยตลอดนะครับก็นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาปฏิบัติ นะครับและจนกระทั่ง ได้สำเร็จนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับคำสั่ง สอนและก็โอวาทของครูไม่ใหญ่ที่ให้ผมไว้นะครับ ผมก็จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการที่จะ ทำตามคำสั่งของครูไม่ใหญ่นะครับผมจำได้เสมอนะครับที่ครูไม่ใหญ่ได้ สั่ง สอนผมนะครับ ที่อาคารภาวนา บอกว่าฮาดดา ให้เป็นนายกต่อไป และไม่ต้องไปไหน ให้ดูแลวัด ให้เป็นรั้วของวัดครับ คำนี้ยังกึกก้องอยู่ในใจของผมมาโดยตลอด และจะทำตามสิ่งที่ ครูไม่ใหญ่ ได้ให้โอวาทได้มีคำสั่งให้ผมจะทำจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ครับกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับผม
สาธุ ค่ะก็ขอขอบคุณพี่แดงนะคะ นายกอบต.คลอง3นายกวีรศักดิ์ฮาร์ดดานะคะที่มาร่วมแบ่งปันแล้วก็ชวนให้พวกเรา นึกถึงบุญได้ด้วยตัวเองด้วยผู้ชมผู้ฟังทางบ้านทางซูมก็ได้ยินได้ฟังเองนะคะกับหูกับตาที่ได้รับชมรับฟังทางซูมก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราเพราะนั่นหมายถึงที่คุณครูไม่ใหญ่บอกว่าบุญคือเบื้องหลังแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตและยิ่งช่วงนี้โควิดด้วยเราก็อยากให้ทุกท่านที่อยู่บ้านอยู่แล้วหรือทำงานที่บ้านนะคะ ก็เซฟตัวเองไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะก็ตึกระลึกถึงบุญแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ตรงนี้จะเป็นบุญง่ายๆแล้วก็จะได้บุญอย่างเข้มข้นทับทวีได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ดังนั้นสำหรับรายการวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมผู้ฟังทางซูมนะคะทุกท่านทั่วโลกเลยนะคะก็แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปถัดไป
มีมารบาปมวลท้าโถมเข้ามา
วันนี้สวัสดีค่ะ
ลูกยังคงทุ่มบุญ มันสร้างความดีเรื่อยไป คำท่านเคยสอนคือพรมงคลที่ล้นดวงใจ จะนานนานเท่าไร ลืมใจสุขใสทุกคราท่านนำทางให้ใจใสเย็น ท่านนั้นเป็นผู้คอยแนะนำ ทุ่มบุญทุ่มใจคงจำเรื่อยมา ให้ลูกนั้นอยู่ในสายบุญ ด้วยการุณตนธรรมผู้ของวิชา หยุดใจนุ่มนวลชุ่มเย็นผ่องใส อยู่ในใจอยู่ในใจ ทุกคำสอนนั้นจำไม่ลืมให้เรารักบุญทุกๆวันฝึกทำใจให้ผ่องใส อยู่ในใจตลอดไป เฝ้ามันเพียรภาวนา ขอพรบุญจงนำหนุนพา ให้ท่านสุขล้นทั้งกายและใจ ยังคงจดจำทุกวันที่ผ่านมา ลูกคอยตอกย้ำอธิษฐาน ขอให้ท่านสุขใจทุกคืนวัน ด้วยรักนั้นจะทุ่มบุญและทุ่มใจ